บทเทวดาโอนมาเกิดสักขีพยานเออบ้านมือบ้านคนระดลโดนตาประจำโรงเรียนโนเตรตาสนวนหรือตากระดอลก็ข้างนอกก็แซนเฮยเตรโดนตาประจำแผนที่ พื้นที่เตรโรงเรียนสกีเตร บ้านคณะครู
บ้านคุณครูคนใหม่
แล้วก็สรก แตรผู้ปกครองแม่เอาบางปูนโมเซนปรับโดนตาได้รักษาโนประจำสถานที่นี้ไว้บานรับทราบขนองไงเนี่ย โรงเรียนบ้านตะเคียนบางอิงนี่บ้าน รับ ครูหมดทำไมคุณครูไอ้บอชมไอ้
ครูองค์อร ศรีเกียรติค่ะ
คุณครูองค์ออนศรีเกียรติยายโม โนโซนโน ประจำโรงเรียนบ้านตะเคียนบางอิงนี่ก็บ้านนำโมเซนปรับโดนตา ประจำโรงเรียนแต่ไว้บ้านรับรู้รับทราบบ้านเคยบ้านยอลบ้านแดงบ้าน อ้อยครูบ้านมอปึงมอเนาโซนโกนเจ้าคุณเมฆโรงเรียนสอกแตรยืงก็นำแม่เอาบางปูนมอรวมแสนกันตรงนี้เนี่ยไปชื่อแม่เอาครู
คุ้มครองคนเจ้า
นี่โมฮุบโมภาษานี่โกนเจ้าเออแม่เอาบองปูนคณะครูบ้านหมอเซนปรับโดนตา เออนี่โอ้ยโมฮุบโมซาบ้านโมรับรู้รับเด้งเออนี่คุณครูยายโมทำไมก็โอ้ยโดนตาเด้งเกลเออ
ไอ้นอรักความสุขความเจริญเด้อตา
พองโอ้ยโนพองโนเตรเฮ้ยนี่
ครูโมก็เอ้ยปกปักรักษาเด้อ
พอง
อาคเนีย
จ้า
จ้า โอเจียละอา
กราบ
โอ้
กราบ
จอกมา
ใช่เลย น้ำมันเช็ดเบียร์
กรมมุนขนวตาตามมาดัง
เอาให้
ครั้งที่สองเออโดนตายนะอ่าเนี่ยบ้านมโหปมซาเนี่ยเจ้าคณะครูผู้ปกครองโมเซนปรับโดนตาประจำในโรงเรียนเนี่ยอ้อยบ้านแดงบ้านโยลตาคุณครูยายโมทมยบ้านนำโมเซนรวมเซนปรับโดนตา ตาโกนเจ้า บ้านนำครู โมปรับโมไอเซนปรับทาบ้านยายมโนกนง โรงเรียนนี่เพื่อนที่สอนโกนเจ้าสกเตรยืนเตร ก็อ้อยโดนตานี่มือกลปกปักรักษาคณะครูทอง
ก็ที่ครูกระหม่อมกระหม่อมทั้งนั้นแหละ
นี่นะก็มูลหกโมงสาวนี่แดงมือยลเลยคณะครูบ้านโมเซนโมปรับเออแจ้งโดนตาทาบ้านรับ ไอ โอ้นอยายครูโมปีชงายก็มันชงายได้สิเนี่ย
มาปี มาปีปากช่องมาปีกระ
โอโมปิดปากช่องกูเลย
จ้า
อ่าบ้านโมโนประจำโนไอโรงเรียนยืนเฮ้ยนั่งเกียรติรับครู
ยังไงกระเอง จ้า ไอ้มือไอ้ภาษาฟองเด้อดนตาเด้อืไอ้เลขทอง
อ มโอ้ยโนปกปักรักษาช่วยมือคนคนเจ้าบ้านโมแจ้งโมปรับแต่ตามมันมันคุ้นเคยแล้วครู
เลข เลขตำแหน่งอะไรนะ เลขตำ